ยินดีต้อนรับเข้าสู่โค้ดอภิมหากาพย์ลูกหนี้ตัวตึงปะทะเจยุ้ยทวงโหด
โหดแค่ไหนถามใจเธอดู ลูกหนี้คนไหนไม่มีตังค์จ่ายเจ๊ยุ้ยแกบังคับเอาแมวเข้าไฟแนนซ์น่ะ
โอ้ยไม่นะสุรศักดิ์ลูกพ่อ
ชื่อแมว
ชื่อประตูห้องขี้
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมทุกถูกกว่านี้เลยเพจเจยุ้ยเติมเกมกดได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างคลิปมันสั้นพูดได้แค่นี้
นี่เป็นไงคลิปสั้นก็ขายของได้เว้ย
มีสายข่าวรายงานมาว่าลูกหนี้รวมกันประท้วงที่เลนล่างแบบนี้ต้องไปเยี่ยมไปชมสักหน่อย
บักบักบูบักบักบู เอ็งเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ขนาดหมาก็ติดหนี้เจ๊เหรอเนี่ย
อ๋อหมายถึงลิเลียน่าเหรอหืมตัวนี้บ่อยเลยกู้ไปซื้อรองเท้าคืนเจ้าอาวาสมันจะไปขโมยทำไมก่อนก็ไม่รู้เนี่ย
ตายแล้วลิเลียน่าขโมยเกิบเจ้าอาวาส
เอลสูก็เหมือนกันตัวเนี้ยเนี่ยยืมไปซื้อ
ตายแล้วอีเจยุ้ยมา
skin snipe
โถเจ้ปืนไหนที่มันไม่มี skin มันยิงไม่แรงทั้งนั้นแหละ
และก็โอเมนอีกคนเนี่ยกู้ไปยี่สิบบาทไปซื้อบ็อกเซอร์บอกบ็อกเซอร์เก่ามันขาดเป็นรูเวอร์ว่ะไปทำไม่ท่าไหนเป็นขาดขนาดนั้นวะน่ะ
ไอ้จะหนีไปไหนจ้า ไอ้จับเขิงได้ดึงหมด โอ้ยเจ้ไอ้ช่วงสงกรานต์ผมก็ไปแว้นกับไอ้บีแจน <laughs> มันโหลดซะตามตูดผมถูไปกับถนนไม่ขาดก็แปลกแล้วเจ้
โอเคยืมไปยี่สิบบาทตอนนี้ติดหนี้ยี่สิบสองล้านแล้วนะ
เฮ้ยซาต้าไตมึงขายได้เท่าไหร่วะเพื่อน
ไว้ตายแล้วสาตาไตแต่ง
จะหนีไปไหนจ้าอาลีคิดว่าตัวเล็กนะเจ๊มองไม่เห็นหรือไง
โอ้ยอลิสไม่เกี่ยวเจ
โอ้เออ
ตังที่กู้ไปซื้อนมน่ะคืนด้วยจ้าตอนนี้ดอกเบี้ยเพิ่มก็เจ๊กหนอซาสี่โง่เล็กจิกไปกว่าจับก็ขึ้นมาประมาณสามสิบกว่าล้านแล้วเนาะ
โอ้ เจ โอ้ยเจหนูยืมไปซื้อดัตมิลขวดเดียวมันขนาดนี้เลยเหรอเจ
ไม่เดี๋ยวนะอลิสดัดมิ้วขวดละสามสิบล้านเลยเหรอวะ
สามสิบล้านก็แย่แล้วอลิสซื้อมาแค่สามสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ๊ยุ้ยมึงตกศูนย์ไปกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โหจะช่วยเพื่อนว่างั้นเอาว่าไอ้เราแสนกว่าล้านเมื่อไหร่จะคืน
อลิสมึงรีบหาตังค์มาคืนเจ๊แกเลยนะเว้ย
อ้าวไอ้นี่เปลี่ยนสีโคตรไว
โอเมนคะถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยขออนุญาตเอาตับไปเข้าไฟแนนซ์เลยนะโอเมน
เฮ้ยจับขึงได้ดึงขนเลย โอ้ ย เจ้ครับผมเป็นโรคจิตได้อย่างน้อยเจ้กลัวผมหน่อยได้เปล่า
ถึงจะเป็นโรคจิตแต่ถ้าเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายค่ะ
จัดอันดับตัวละครที่น่ากลัวที่สุดใน ROV อันดับหนึ่งอียุ้ย
แน่แน่แน่เซเซเซนิสัยเห็นรองเท้าไม่ได้จะวิ่งมาคาบอย่างเดียวเลย
บักบักบู เจเจเจเมนเลียหลังน้ำตาแล้วนะเจ
โอ้เมนลิเลียน่าจะเยอะเนาะถ้ามีเวลาเอาไปหลั่งน้ำตาเนี่ยเอาเวลาไปทำงานหาเงินแล้วมาจ่ายหนี้แทนลิเลียดีกว่าไหมจะได้ลดหนี้ให้สักสองสตังค์
โอ้ยเจก็ลดเยอะเกิน
เอองั้นเอาเป็นหนึ่งสตังค์แล้วกัน
เจกูไปชดเจ
แน่แน่แน่เซเซเซจะเข้ามาขโมยเกิบอีกแล้วใช่ไหม
บักบักบู บักบักบู
เอาเกิบไปซ่อนไว้ไหนฮะเอารองเท้าไปซ่อนไว้ในรองเท้าเจ้าอาวาสนะฮะแล้วก็ใช้หนี้ด้วยนะ
บักบัก
เฮ้ยไปตามหาแถวป่าสับปะรดดูซิว่ามีเกิบเจ้าอาวาสอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
เกิบเจ้าอาวาสไม่เท่าไหร่หรอกแต่เกิบคนมาทำบุญสองร้อยกว่าคู่มันขโมยไปไงรวดเดียวหมดวะนะ
ขนาดเกิบกำนันมันยังขโมยอะคิดดู
อะไร
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าหนี้ขอลิ้มรสเจ้าหนี้หน่อยทีอ่ะ
อะไร ลิ้มรถไปเนี่ยส้นเกิบอยู่เนาะ
เจ้ผมเป็นโรคจิตนะให้ผมได้ลิ้มรสเจ้าหนี้สักรอบหนึ่งไหม
ลิ้มรถส้นสูงไปค่ะเนาะนี่นะจ่ายด้วยบอกแล้วถ้าไม่จ่ายรอบนี้จะเอาหัวใจไปเข้าไฟแนนซ์แล้วนะ
โอ้ยเจ้เอาหัวใจผมเข้าไฟนั้นแล้วผมจะรักใครได้อะเจ้
มึงอย่าเพิ่งมาแคร์ว่ามึงจะรักใครได้ก่อนเลยหัวใจมึงเข้าแฟนแนนมึงจะมีชีวิตยังไงก่อนเพื่อน
จะไปไหนละโอเมนอย่าคิดว่าไม่เห็นนะ
ให้ช่วยโรคจิตด้วย
มาจ่ายหนี้ด้วยค่ะมาจ่ายหนี้
ช่วยโรคจิตด้วย ช่วยโอเบนด้วย
เดี๋ยวนี้อย่าคิดว่าไม่เห็นโอเมนมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย
กูไปละ ลอลอลอลา
เอา
อะไรเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอะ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 
อะไรอะ
เฮ้ยเราเส เส
เสเสอะไรเหรอ
จังวะ หืม ไม่ไง
จะขโมยเกิบอยู่ได้เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
กูยังไม่ได้แปลงร่างเลยป่ะ
แอะแอะแอะเสเสคราวนี้จะขโมยอะไรอ่ะจะขโมยป้อมเลยหรือไงอะฮะ
ตีไงคะ ฮ่าฮ่า
จะขโมยป้อมเลย
โอ้โหนัดเดียวเลยเหรอ
โอ้โหมันก็เกินไปเจ้
skill ของยุ้ยจะแรงขึ้นตามอัตราผันแปรของดอกเบี้ย
ไว้ดอกเบี้ยเท่าไหร่วะนะมันฟาดทีเดียวล้มเลยนะน่ะ
และสุดท้ายเจ้านี่ก็สามารถชนะได้แบบสวยงามรวบรวมสมุดบันทึกโอเมนเอาหัวใจเข้าไฟแนนซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเจ้มันจะไม่จ่ายเอาเหรอวะน่ะ
และวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหรือการไปทำงานเนี่ยก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับผมถ้ากลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเย็นไว้ให้ปวดสมองต่อ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับผมดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงทุกคนนะจ๊ะปุยปุยมา